วิธีเล่น A minor scale ทั้ง 2 มือแบบง่ายๆ ไปชมกันในคลิปกันเลยครับ A minor scale นะครับ คือสเกลเดียวกับ C major เรื่องนี้คือเรื่องของ relative หรือญาติทางสเกลกันนะครับ ซึ่งมีตัวองค์ประกอบในโน้ต 8 ตัวเหมือนกัน C major scale คือ แป้นขาวหมดเลย A minor scale มี ขึ้น A จบ A ทีนี้รูปแบบนิ้วล่ะครับเป็นยังไง เพราะว่ามีคนถามมาในไลฟ์สดของครูเบิร์ตแล้วก็ในแชทด้วย วันนี้เราจะเอาง่ายๆ แบบนี้ครับ ใครที่เคยเล่นสเกล A major รูปแบบนิ้วก็คือ 1 2 3 1 2 3 4 5 ในมือขวา เพราะฉะนั้น A major A minor ก็เหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนลงมานิ้วเหมือนเดิมทุกคนดูแป้นนะครับ นิ้ว 1 2 3 ลอดเหมือนเดิม เวลาลอดเนี่ยพยายามเอาข้อไปด้วยนะครับดูครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเอื้อมไปแบบนี้ มันจะลำบาก ง่ายๆนะ ทำนิ้วไปง่ายๆอย่าเกร็งนะครับ อันนี้คือแบบ1 octave ทีนี้มือซ้ายก็เล่นเหมือน A major scale ในมือซ้ายเหมือนกันก็คือ 5 4 3 2 1 3 2 1 ดูนะครับ A minor 5 4 3 2 1ข้ามนะครับ 3 2 1 ขากลับครับ 1 2 3 ลอด 1 2 3 4 5ทีนี้สองข้างค่อยๆดูไปนะครับคุณว่าจะเล่นพร้อมกันเลยนะครับ แค่นี้ครับมือใหม่ที่กำลังเริ่มต้นไปฝึกกันดูนะครับนอกจากที่เราฝึก Major Scale แล้วใครที่อยากฝึก Minor Scale ด้วยในรูปแบบนิ้วก็ลองฝึกการที่เราเล่นสองข้างได้ก็จะช่วยให้มือทั้งมือซ้ายและมือขวาแข็งแรงขึ้นการไล่นิ้วก็จะไปแบบสะดวกสบายขึ้นและเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปต่อไปในคีย์ E minor scale หรือคีย์ G major ครับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนครับ